หมอดู นะเครื่องรางของขลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เริ่มเห็นว่าเขากำลังมีสรณะที่ผิดใช่ไหม เขาจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะเขาไม่รู้ทุกขสัจความทุกข์อย่างถูกต้องแท้จริงใช่ไหมเพราะเขาไม่รู้อริยสัจสี่ใช่ไหมนั่นแหละชีวิตเขาก็มีความทุกข์จริงไหม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราก็ต้องสงเคราะห์เขาด้วยการให้เขามีความรู้ตรงนี้ ส่วนเขาจะเสพครบไม่เสพครบอยู่ที่ตัวเขาแล้วใช่ไหม อยู่ที่อินทรีย์ของเขาอินทรีย์คือศรัทธาเชื่อไหม นะวิริยะมีความเพียรไหม ฝึกสติไหม มีสมาธิไหม มีปัญญาเห็นเกิดดับไหม ถ้ามีเรียกว่าอินทรีย์แก่กล้า เขาจะหลุดพ้น เข้าถึงความไม่ตายได้ความทุกข์เขาก็จะน้อยลงไปเอง ถ้าโยมรู้ตรงนี้อริยสัจสี่ โยมก็ไม่ต้องทุกข์จากตัวเลขดวงดาวคนโน้นทักคนนี้ทัก คนทรงทักหมอดูทักนะผีเด็กมาเกาะนะระวังนะ อย่างนี้คิดมากเลยใช่ไหม จิปาถะเลย นะ ตอนเที่ยงออกไม่ได้นะเงาหัวไม่มีเดี๋ยวจะตายนะ เราก็ไม่กลัว ก็บอกอันนี้ไหว้นี้หน่อยนะเนี่ยต้นไม้ใหญ่ผูกผ้าสามสีเนี่ยนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเดินผ่านไม่บีบแตรตายนะเนี่ย เราก็เฉยๆแล้ว นะคนยังหลงอยู่ ก็จะคิดว่ามีอะไรบันดาล ให้สัตว์ดีเลวขึ้นมาได้ใช่ไหม ดังนั้นเราก็เป็นผู้มีปัญญาขึ้นมาแล้ว นี่ผู้เจ้าสอนให้คนมีปัญญา สอนให้คนหมดทุกข์ นะ โยมไม่ต้องทุกข์จากจิปาถะเรื่องสารพัด เราก็ทำงานด้วยความสบายใจ คนนินทามาแล้วว่าโอ้มันเป็นแค่ผัสสะผัสสะกระทบอ๋อเกิดเวทนาความไม่พอใจเดี๋ยวมันก็ดับไป เราก็มามองใจเรา คนนั้นก็ไม่ต้องเดือดร้อนเพราะความขุ่นเคืองของเราใช่ไหม เราก็ทำงานต่อได้ นะแต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ มีคนมาบ่นมานินทาเราเราไปรู้มาไม่ทำงานแล้วเว้ย นะอารมณ์ไม่ดีนะ อารมณ์บูดขึ้นมาก็เสียงานอีกจริงไหม เนี่ยไม่ควบคุมอารมณ์แต่ถ้าโยมเป็นผู้อยู่อุเบกขา ใครนินทาก็รับทราบ สรรเสริญมารับทราบครับนะฮะ มีจิตใจเป็นปกติโยมก็ทำงานเป็นปกติใช่ไหม ดังนั้นคนปล่อยวางเนี่ยยิ่งขยัน ขยันทำงานได้เยอะ นะเยอะเพราะว่าไม่ไหลไปกับอารมณ์ เป็นผู้ที่มั่นคงคงที่ผู้เจ้าเรียกเป็นผู้คงที่ อะไรกระทบมาไม่เซเนี่ยไม่งั้นเขาว่าหน่อยก็เซ ไม่เอาละลาออกดีกว่า นายด่าเหลือเกินนะ ไม่ใจดีเลยอย่างเงี้ยขี้น้อยใจอีกแล้วใช่ไหม ไอ้จะไม่ว่า แล้วมันก็ทำผิดอยู่อย่างนี้แล้วมันจะรู้ถูกไหมเนี่ย พอสอนมันมันก็บอกแหมดุจังเลยนะโอ้คนนี้เอาใจยากนะ ดังนั้นพยายามอดทนอดทนไว้ก่อน นะเขาดุด่าว่ากล่าวสอนอะไรทนรับฟัง นะ ปรับปรุง นะแก้ไขทำไป นะง่าย แต่ทุกอย่างมันจะดีหมดถ้าใจเรามีธรรมะ นั่งสมาธิฝึกสตินั่งรู้ลมหายใจเจริญอานาปานสติ ความเมตตาการให้อภัยความอดทนอดกลั้นทุกอย่างจะตามมานะ ไม่ต้องไปวิ่งขอเลยมันตามมาเอง แล้วก็อ้อนวอนขอให้ใครเอาสิ่งเหล่านี้มาให้เราก็ไม่ได้ด้วย ใช่ไหมโยมต้องฝึกเองเพียรเองอะไรเองทุกอย่างเลย ดังนั้น ความดีงามเนี่ยมันไม่ได้ได้มาจากการขอนะ ขอให้ความดีจงมาประทับอยู่ที่ตัวเราเถิดโหมันจะลอยมาได้ไหมเนี่ยนะ มันก็ยังเหมือนเดิมอะนะ เนี่ยต้องฝึก พึ่งตนพึ่งธรรม และโยมจะเห็นว่าชาวพุทธเป็นจำนวนมากไปพึ่งอย่างอื่นใช่ไหม โอ้โหภูเขาศักดิ์สิทธิ์เมืองจันทร์นี่ถึงเวลางานเนี่ยโอ้โหไปกันเป็นแสนเลยใช่ไหม ลุกขเจศักดิ์สิทธิ์ป่าไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อะไร เราจะมีโอ้ยของศักดิ์สิทธิ์เต็มไปหมดเลยนะ จนจำไม่ได้แล้วว่าอะไรบ้างเนี่ยนะมันเยอะไปหมดเลย สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่มีผลต่อเราละ เราจะเป็นคนที่ทุกข์น้อยสุขมาก ปล่อยวางง่าย ของอะไรเสียหายก็ไม่เป็นไร ปล่อยนะมันมีความเสื่อมเป็นธรรมดา แต่ถ้าลูกทำแก้วแตกต้องรู้จักสอนลูกนะ <laughs> อ๋อลูกไม่เป็นไรปล่อยวางแก้วแตกหมดบ้าน <laughs> ก็สอนมันบ้างว่าเฮ้ยใช้ระวังหน่อยสิใช่ไหมอบรม อันนี้ธรรมะชั้นสูงนะเก็บไว้ก่อน <laughs> ลูกระมัดระวังนะค่อยๆสอนไปตามลำดับนะ ต่อไปค่อยๆปล่อยวางได้ปล่อยวางได้ไปเรื่อยๆ ตรงเนี้ย มันก็คือมรรคมีองค์แปดอันเดียวกันอริยสัจสี่มรรคแปดปฏิจจสุบาท สายเกิดสายดับอิทัปปัจจยตาหลักธรรมเดียวกันหมดเลยเพียงแต่จะลงรายละเอียดตรงไหน นะ ได้ความรู้ไปเยอะแล้วเนาะ <laughs> ก็ มีคำถามก็เก็บไว้วันหลังแล้วกันนะ <laughs> ฟังมาเยอะละ ก็ขออนุโมทนากับพวกเรานะทุกคนที่ได้ ตั้งใจฟังธรรมนะของ พระศาสดานี่ที่ถ่ายทอดโดยอาตมานะสมณะสักยะปุติยะผู้หนึ่งนะ ที่นำ ข้อมูลคำสอนของพระองค์มาถ่ายทอด ก็ชื่อว่าเราได้มีการกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรา ประสบผลสำเร็จ ตามปรารถนาตามที่ พระองค์ได้บัญญัติไว้คือจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และให้ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ